สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังและเพื่อนร่วมทางแสงสว่างทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Key ไขความลับจักรวาลเพื่อการตื่นรู้ค่ะ ในคลิปนี้นะคะเราจะมาไขความลับจักรวาลเรื่อง เริ่มต้นชีวิตใหม่วันนี้ สู่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของคุณค่ะ เราทุกคนนะคะล้วนแล้วแต่ประสบกับช่วงเวลาแห่งความผิดหวัง ความหงุดหงิด และความไม่ได้ดังใจ เพื่อนร่วมงานหรือเพื่อนที่คบอยู่ของคุณ คนรักหรือแม้แต่สมาชิกในครอบครัว ทำให้คุณโดดเด่นในทุกด้านของชีวิต ทำให้คุณสบายใจ เชื่อใจ วางใจ และพึ่งได้ในชีวิตจริงหรือไม่คะ ถึงเวลาแล้วที่คุณต้องให้ความสำคัญต่อการรับรู้อารมณ์ของคุณ แล้วก็มาพิจารณาว่านี่เป็นความล้มเหลวด้านความสัมพันธ์หรือไม่ หรือถึงเวลาแล้วที่จะต้องเริ่มต้นใหม่หรือไม่ นี่ไม่ได้หมายถึงการต้องเปลี่ยนตัวตน หรือย้ายหนีไปที่อื่นที่ที่จำเป็นหรือเป็นไปได้เท่านั้น หากคุณรู้สึกว่าสถานการณ์ไม่สามารถแก้ไขได้ จำไว้เสมอนะคะว่าคุณมีพลังในการเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณค่ะ ในฐานะที่คุณเป็นผู้ร่วมสร้างความเป็นจริงของคุณเอง เริ่มต้นด้วยการปล่อยคนที่เป็นพิษ และสถานการณ์หรือสภาพแวดล้อมแย่ๆ รอบตัวคุณไปซะ คุณจะได้รับรู้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยกับการเปลี่ยนแปลงของคุณค่ะ คุณอาจประสบปัญหาในที่ทำงาน จนต้องลาออก พาตัวเองออกมาจากปัญหา หรือทิ้งความสัมพันธ์ที่ไม่ดีกับคนรัก เพื่อน หรือคนในครอบครัว หนทางข้างหน้านะคะ อาจดูน่ากลัวและอาจจะเหงา ด้วยความรู้สึกกลัวและวิตกกังวลที่บดบังจิตใจ อุปสรรคในชีวิตอาจท่วมท้นนะคะ จนไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นใหม่ทางไหนดี แต่ขอให้คุณจงมีความศรัทธาเสมอว่า สิ่งต่างๆจะสำเร็จในที่สุดค่ะ ไม่ว่าสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหนนะคะ มีวิธีในการเริ่มต้นใหม่ด้วยขั้นตอนง่ายๆ ก่อนอื่น ขอให้คุณจงรอบคอบและก็ตัดสินใจอย่างเด็ดเดี่ยว เมื่อคุณพิจารณาแล้วว่าจะเริ่มต้นใหม่อย่างไรค่ะ หนึ่ง เหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการตัดสินใจของคุณ จะกำหนดความสำเร็จในท้ายที่สุด หากคุณรู้สึกเศร้าโศกในความสัมพันธ์ของคุณ หรืองานของคุณนะคะ ความเครียดและก็ความหดหู่กำลังเข้าครอบงำ คุณต้องเริ่มต้นสิ่งใหม่ และต้องมั่นใจว่าคุณจะมีแรงจูงใจในการประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะคุณไม่มีทางเลือกอื่นอีกแล้ว นอกจากการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ จงอย่าลืมเชื่อมั่นในตัวเอง มันอาจจะยากแต่คุณต้องทำ ย้ำนะคะว่าคุณต้องทำ จงบอกตัวเองว่าคุณไม่ได้โง่หรือไร้ค่า คุณเป็นคนที่น่าทึ่งคนหนึ่ง เก่ง ฉลาด และก็มีดีค่ะ จงไว้วางใจในการเดินทางของคุณ และจำไว้ว่าคุณไม่เคยโดดเดี่ยว และจะได้รับคำแนะนำทุกขั้นตอนจากจักรวาล หากคุณศรัทธาค่ะ สอง ก่อนที่คุณจะออกเดินทางครั้งใหม่ จงกล้าที่จะมองดูข้อผิดพลาดในอดีตของคุณ มันจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่จะต้องตระหนักรู้กับสิ่งที่ผิดพลาดไป เพื่อที่คุณจะได้ไม่ทำซ้ำอีก ใช่แล้วค่ะ มันอาจจะดูธรรมดา แต่มันจะเป็นการเริ่มต้นที่สำคัญ ด้วยวิธีการรักษาภายในจากอดีต แล้วที่เหลือจะตามมาเอง จงอย่าเพิกเฉยต่ออดีตของคุณนะคะ จงยอมรับมันและแก้ไขข้อผิดพลาด แล้วคุณก็สามารถฝากที่เหลือไว้กับจักรวาลได้ค่ะ แต่จงจำสิ่งหนึ่งไว้ ถ้าคุณไม่สงบสุขกับอดีต มันจะกลับมาหลอกหลอนคุณอยู่เรื่อยไปค่ะ ดังนั้นจงตอบรับการเปลี่ยนแปลงเรื่องการเติบโต และมุ่งหน้าสู่อนาคตอย่างไม่เกรงกลัวอะไร โอบกอดอดีตแล้วปล่อยให้มันเยียวยา แล้วก็ขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้าค่ะ สาม ไตร่ตรองถึงประเภทของการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากจะนำมาสู่ชีวิตใหม่ของคุณค่ะ มันเป็นการเปลี่ยนแปลงภายในที่ต้องเกิดขึ้น หากคุณขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง และต้องการความมั่นใจมากขึ้นในการพิชิตความปรารถนาของคุณ หรือเป็นหน้าที่ของคุณที่ไม่สอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของคุณมากนักในการคิด แต่ถ้าคุณตั้งใจที่จะเริ่ม ก็จงพร้อมที่จะตัดสินใจ และก็ยอมรับที่จะลำบาก แม้ว่ามันจะกระทบกระเทือนบางคนในชีวิตของคุณ ที่ไม่ได้เต็มใจที่จะเห็นคุณเติบโต ปล่อยให้ความยืดหยุ่นของคุณ แล้วก็ทิ้งสิ่งต่างๆไว้เบื้องหลังนะคะ สี่ ประเมินความสนิทสนมของเพื่อนของคุณ เลือก คัด แล้วก็เอาปากกามาวง เพื่อนของคุณที่ดึงหรือฉุดคุณขึ้น แล้วก็วงกลมเพื่อนของคุณที่ลากหรือว่าฉุดคุณลงเหว จงคัดเลือกอย่างชาญฉลาดนะคะ แล้วก็พาตัวเองไปอยู่ที่ที่รายล้อมไปด้วยคนที่สร้างแรงบันดาลใจ และจะสนับสนุนความฝันของคุณอย่างชัดเจน อย่ากลัวกับการที่จะกำจัดสิ่งที่เป็นพิษออกจากชีวิตคุณค่ะ ห้า การแก้ปัญหาใดๆก็ตาม สิ่งสำคัญอย่างยิ่งนั่นก็คือ คุณจะต้องสบายใจกับมัน ทำในสิ่งที่รู้สึกว่าใช่สำหรับคุณจริงๆ และการตัดสินใจของคุณโดนใจคุณอย่างไม่ต้องสงสัย ตัวเลือกของคุณกำลังนำทางคุณไปสู่การเป็นตัวเองที่ดีที่สุด คุณสามารถกำหนดได้ว่า คุณเต็มใจที่จะเริ่มต้นใหม่มากแค่ไหน อย่าตัดสินใจอย่างหุนหันพลันแล่น โดยขาดการไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนรอบคอบ และจงมั่นใจว่าคุณพอใจกับตัวเลือกของคุณ ใช้เวลาดื่มด่ำกับกิจกรรมที่ทำให้คุณมีความสุข หรือแม้แต่เพียงความสุขในความสันโดษก็ตามนะคะ จงฝึกพัฒนาไปเรื่อยๆ การออกค้นพบชีวิตเช่นนี้ คุณจะต้องเผชิญทุกด้านของตนเอง ทั้งด้านดีและก็ด้านร้าย การเปรียบเทียบคือศัตรูของเรานะคะ จงอย่าตกเป็นเหยื่อของการเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่น เพราะมันมีแต่จะนำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่เพียงพอค่ะ ในปัจจุบันสิ่งเดียวที่คุณต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วยนั่นก็คือ คนที่คุณเป็นเมื่อวานนี้ คนอื่นไม่ได้กำหนดชีวิตของคุณ จงเดินออกจากพัฒนาการของความคาดหวัง และการควบคุมเส้นทางชีวิตของคุณโดยคนอื่น คนเดียวที่มีอำนาจกำหนดโชคชะตาของคุณได้ นั่นก็คือตัวคุณค่ะ จงอย่ายอมให้ใครมาฉุดรั้งคุณไว้ ไม่ใช่เพื่อนของคุณ ไม่ใช่ครอบครัวของคุณ หรือสังคมรอบตัวคุณ คุณไม่ได้ถูกกำหนดโดยความคิดเล็กๆน้อยๆของผู้อื่น ที่พยายามที่จะมามีบทบาทควบคุมเรื่องราวของคุณเอง จงเลือกสิ่งที่คุณเชื่อเกี่ยวกับตัวเอง ถ้าหากมีบางคนบอกคุณว่าคุณเห็นแก่ตัว แต่คุณรู้ตัวเองว่าคุณไม่ คุณไม่ได้เห็นแก่ตัวอย่างที่เขาพูด คุณก็จงลืมมันไปเถอะค่ะ แต่ถ้ามีคนพูดเรื่องเดียวกันหลายๆคน อาจถึงเวลาแล้วนะคะที่คุณจะต้องส่องกระจกดูตัวเองแล้วก็พิจารณาตัวเองแล้วล่ะค่ะ จงอย่าให้น้ำหนักกับเรื่องแง่ลบที่คนอื่นทุ่มให้คุณนะคะ จงเขียนรายงานความฝันและแรงบันดาลใจของคุณ สิ่งเหล่านี้เป็นแผนงานสู่ความสำเร็จของคุณ ใช้ความฝันเป็นประกายในการขับเคลื่อนคุณไปข้างหน้าค่ะ เมื่อคุณมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขแล้ว ไม่มีที่ว่างสำหรับความคิดเชิงลบแล้ว ท้าทายตัวเองทุกวันแล้ว มันจะไม่มีวันสายเกินไปเลย ที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณ แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้มาง่ายๆ คุณต้องทำมันทุกวัน การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นวิธีที่ดีในการรักษาจิตใจของคุณค่ะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ สมองของเราก็จะป้อนสิ่งใหม่ๆ และเรื่องราวน่าตื่นเต้นให้กับสมองของเราทุกๆวัน ดังนั้นจงเดินและก็มุ่งไปข้างหน้า ใช้ชีวิตของคุณ อย่าให้ใครรั้งคุณไว้ และไม่มีอะไรจะหยุดคุณจากการบรรลุความฝันของคุณค่ะ เริ่มต้นการเดินทางของคุณวันนี้ และโปรดอย่ามองย้อนกลับไป จงลุกขึ้นมาสลัดความน่าเบื่อของการมีชีวิตอยู่ ให้หัวใจเต้นรัวไปตลอดชีวิตเถอะค่ะ จงระลึกทุกย่างก้าวของคุณอย่างไม่เคยมีมาก่อน จงตระหนักถึงสถานการณ์ปัจจุบันของคุณ คุณต้องอยู่ในช่วงเวลานั้นตอนนี้ การเริ่มต้นเป็นสิ่งที่คุณสามารถทำได้ทุกวัน สิ่งสำคัญคือ คุณรู้ว่าทำไมคุณกำลังทำมัน และคุณมุ่งมั่นเต็มที่กับกระบวนการที่จะเริ่มต้นใหม่ให้กับชีวิตคุณ แต่การทำสิ่งนี้เพียงลำพังอาจเป็นงานที่น่ากลัว และจะมีช่วงเวลาที่โดดเดี่ยวและก็ยากลำบากในการเปลี่ยนแปลงของคุณนะคะ บางทีการเดินทางของคุณอาจทำให้คุณรู้สึกว่าทำไม่ได้ แต่คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองเถอะนะคะว่า ในขณะที่คุณได้วางกลยุทธ์และก็ความกล้าเสี่ยง แม้ว่ามันจะไม่ราบรื่น และก็มีอุปสรรคมากมายก็ตาม แต่มันจะคุ้มค่าในระยะยาวแน่นอนค่ะ จงกล้าออกจากพื้นที่ความสะดวกสบายแต่คับแคบนั้น จำไว้นะคะว่านี่คือชีวิตของคุณที่จะต้องใช้ ดังนั้นทำให้เป็นชีวิตที่ดีที่สุด คุณเป็นสิ่งมีชีวิตทางจิตวิญญาณที่มีประสบการณ์ของมนุษย์ และคุณมีพลังที่จะสร้างชีวิตในฝันที่คุณปรารถนาค่ะ คุณไม่ได้โดดเดี่ยว หากคุณเชื่อมั่น ศรัทธา จักรวาลจะแนะนำและก็สนับสนุนคุณทุกย่างก้าวค่ะ ท้ายนี้นะคะ The Key ขออวยพรให้ชีวิตคุณทุกคนนะคะ ที่อยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่ เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดคนใหม่ มีแต่ความสุข สงบ และก็เบิกบาน อยากให้ชีวิตคุณเป็นแบบไหน ชีวิตคุณกำหนดได้ เลือกได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ เชื่อมั่น ศรัทธา และวางใจ พร้อมทั้งลงมือทำ และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปแน่นอนค่ะ หากใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงตัวเองแบบนี้นะคะ อย่าลืมแบ่งปัน เขียนเล่ามาให้เพื่อนๆคนอื่นได้อ่าน และก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับฟัง และก็คอมเมนต์ ขอบคุณมิตรภาพดีๆ จากโลกโซเชียล แม้เราไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัว แต่เรามีความรักที่ไร้เงื่อนไขให้กัน มีความปรารถนาดีต่อกัน มีเมตตาและก็มอบพลังบวกให้กันและกัน ผ่านเสียง ผ่านข้อความ นั่นเป็นความสุขอย่างหนึ่งนะคะ ที่เราจะหาได้และก็พบได้จากที่นี่ค่ะ เชื่อว่าทุกท่านนะคะที่มาฟังคลิปนี้เป็นผู้ที่มีพลังเชิงบวก และก็อยากพัฒนาตัวเองทางด้านจิตใจ จิตวิญญาณ มีเมตตาปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือโลกให้มีแต่สันติ ความรัก และก็แสงสว่าง เรามาเดินทางไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณจักรวาลที่ทำให้เราได้มาเจอกันค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านที่กำลังอยากจะเปลี่ยนตัวเอง เป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะคะ สวัสดีค่ะ